ตายกันน้ำเย้า ที่ล่างกำผากำในก็มัว ล่างเตล่างว่าล่างหลาย สิบล้านเป็นปากล้าน อันอึบอันกันอันเหียมกันเมืองมันเมืองไตเมือง โยธยาเมืองเขียนจำจิมจิมเจ้าในเต็มเพราะว่าอันเมืองไกลๆเส้นนั้น ผีลู่ผีพายนอกศาสนาตึกโตกันเนี่ยย่อมไว้ เดียวกันตายนำกันถึงติ๊กติ๊กกึดอยู่สามหมไม่หุ่งก็อ่ะ สามหมไม่หุ่งกันว่านั่น ห่มหนึ่งเป็นห่มพลาห่มหนึ่งเป็นห่มตลาห่มหนึ่งเป็นห่มสังขา ศาสมาปอเมก็ป้าในนั้น ป้อมมีพลาตลาสังขามีตลากัตตลาเย็นเป็นตีปิงตีปึงติงเวนิยสัตวายาวเนี่ยทุกข้าเลือเจอหนา ฉะนั้นเขาจะปมุจุ่มจะหันอติกนามิผีมาลาไทอันตั้งเยา จังหูป่องเจอป่องคอเสียแล้วเออถึงมันจุนอาสัก ขามตายต่างสัตวะตายต่างคนทั้งหลาย ไม่อยู่ทำในสั่งตายก็ตายเมื่อว่ามือซื่นนะงูหลง ตัวใหญ่ตันเกณฑ์สัตว์ปฏิมาอื่นเฮาอ่ะมาจามกูเมียวเมียวเสือก็มาห้องผีรู้ผีพายก็มาห้อง ผีไปทำ ผีจวันจมเบื้องหรือผีหังกลมหัวเสือก็นุ่งเห็นลอน เสือเห็นนุ่งกูนี่ปลาแล้วมากสองมากเนี่ยแต่มาแทบคอเฮาเออจุนอาสักแค่แทบก็แทบมันขึ้นน้อมตัวเลย ไหวพอขึ้นมือแทบคอเฮา งูหลงนากาหลงยาวเป็นสามว่าตัวใหญ่ถึงเสาจ้องนี่ก็มาหาต้นหุ่มต้นนั้นในปอกตัวจัดผันคน ผีลูผีไฟจกยีเจียวก้านกหนูกูในไก่เถินสัตวาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอยู่ดินอำไรให้ตัวอยู่ไปไม่อำไรโขโมอำจ้ำน้ำอำคุณ มีเจออุ่นเมตตากรุณาเพ่งเป้งกันเสียงเสียง ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นหมดเป็นแมงเฮาก็เล่งเป็น ยุงเฮาก็ตบตับเขาตาย เป็นสัตวาตัวเล็กตัวแหลงตั้งหลายกาในก็ไปลูกเมืองหมุนเมืองมันเมืองกะลาเนี่ยมานำหนักกายกาก็เขาก็ไปตายมั่งเขาเป็นโยกา ตายนำสัตว์เลยตายนำคนเนี่ยบ่ตายนำ เป็นมาเป็นแมงสัตวาตั้งหลายโอ้ทุกข้าเตละ ทุกข้าเหลือในมีสังแทน เพราะศาสนา เจ็ดสิบเหลือเหลือเมื่อเนี่ยที่แค้นไม่หนึ่ง ยามเดี๋ยวนี้ก็ยังสุกยุงกันกูไผ่กูตั้ง เมืองมันเขาเนี่ยบอกว่าอันเป็นเล็กลายกันสิกสิกชอกชอกกันอีว่าจะได้เป็นจำกามกันไว้กามเผาอย่าบุญเผาอย่านี่ก็ มันที่อยู่ในกามเพิ่มอย่าบุญน้ำปรมีมีเมตตามีก็มันไกวที่ที่นั่นแหละ